สวัสดีครับ Kingthong Motorcycle Classic ก็ มาพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุด เสาร์อาทิตย์นะครับผมผมก็ตามหาเครื่องยนต์เก่า รถเก่าอะไรของเก่านะครับผมครับก็ ก็มีเพื่อนส่งข่าวมานะครับว่ามีเครื่องรถไถนะครับผมครับก็ หลังจากที่เจอเจ้าของแล้วก็เจ้าของก็พามาดูนะครับผม ครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับผมเป็นป่าอ้อยนะครับ สวนอ้อยครับซึ่งเจ้าของก็ใช้รถ น้ำอ้อยเมื่อก่อนนะครับผมก็ บอกว่าหลายปีแล้วนะครับผม ก็พามาทาง <coughs> สวนอ้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็รกมากครับก็มาอย่างทุลักทุเลนะครับผม ครับ นี่ก็คือเส้นทางนะครับผม ครับก็ พามาดูเครื่องรถไถนะครับผมที่ใช้สูบน้ำนะครับผมครับ นี่ก็ได้ถางแล้วนะครับผมครับก่อนหน้านี้ก็มีพืชคลุมนะครับผมคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เจ้าของขายทั้งคันนะครับผมยกเว้นหอยโข่งนะครับผมซึ่งบอกว่าหอยโข่งเนี่ยก็เป็นของพี่ชายนะครับ ครับ ก็มาดูนะครับผมครับโครงเหล็กก็เป็นม้าเหล็กนะครับผมซึ่งก็ มีคลัตช์ มีคลัตช์ด้วยนะครับผมสำหรับเลี้ยวนะครับผม ครับมีมูเล่นะครับผม <coughs> ครับ ล้อก็ สภาพโอเคนะครับผมแต่ว่าก็ตั้งไว้นานนะครับผมก็ ไปตามอายุนะครับผมครับ นี่ครับ นี่ก็ มือคลัตช์นะครับผมครับ เดินหน้า เลี้ยวได้นะครับผมครับ ครับ นี่ก็คือสภาพตามที่เห็นอย่างนี้นะครับผมครับ อืมครับผมก็มีที่ ใส่จานได้นะครับผมครับ ล้อนะครับผมครับมาดูเครื่องยนต์นะครับผม เจ้าของบอกว่าเป็นคูโบต้านะครับหม้อต้มนะครับผมไม่แน่ใจว่า เจ็ดแรงหรือเปล่านะครับเจ้าของบอกอย่างนั้นนะครับผม ก็มดปลวกก็เข้าไปทำงานนะครับผม นี่ครับท่อก็ ถอดอยู่นะครับผม อุปกรณ์ก็ยังถือว่า ยังครบนะครับหัวฉีดยังอยู่นะครับผม ครับ อันนี้ก็กรองอากาศนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนนะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อน ตัวหนังสือก็เลือนไปหมดแล้วนะครับผมครับแต่เจ้าของบอกว่าเจ็ดแรงนะครับผม ก็ยังมีรังมดอยู่เลยครับ มือหมุนก็ไม่แน่ใจว่าหายไปแถวไหนนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ครับ นี้ก็ ถังน้ำมันก็ถือว่า ยังสภาพโอเคนะครับผมครับ ครับนี้ก็ต่อท่อน้ำนะครับผมสำหรับน้ำเข้าน้ำออกครับ อุปกรณ์ก็มีหัวฉีดยังอยู่นะครับผมครับปั๊มหัวฉีดก็โอเคนะครับผม น้ำมันเครื่องนะครับผมนี่ก็ต้องเอาไปล้างก่อนนะครับผม มาดูที่ถังน้ำมันนะครับ ครับข้างในก็ยังมีน้ำมันอยู่นะครับผม ครับแต่ก็ต้องเอาไปล้างก่อนนะครับผม ถือว่า สภาพโดยรวมก็ น่าจะใช้ได้นะครับผมครับ เมื่อกี้ผมลองหมุนดูนะครับก็มูเล่ยังหมุนอยู่นะครับ ครับนี่โครงเหล็กนะครับผม ก็มีคลัตช์สำหรับเลี้ยวได้นะครับ นี่ครับ นี้เจ้าของก็บอกว่ายืมของพี่ชายมานะครับอันนี้ไม่ได้ขาย ครับ ภาพโดยรวมนะครับผม ครับก็ลองไปลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมจ่ายเงินซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะ ไปทำการปลุกนะครับ ลองดูกันว่า จะใช้ได้หรือไม่ได้หรือยังไงหรือจะติดไม่ติดนะครับผมส่วน เจ้าของบอกว่าติดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ติดหลายปีแล้วนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ เดี๋ยวลองดูทางออกกันนะครับ ครับ ทางออกก็จะขลุกขลักหน่อยนะครับผม นี่ครับเจ้าของต้องถางก่อนนะครับผมกว่าจะออกได้ครับ เพราะว่ารกมากนะครับผมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับ ก็ลองติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมหลังจากที่ ซื้อไปแล้วนะครับจะติดไม่ติดจะเอาไปทำอะไรยังไงหรือว่ายังไงเดี๋ยวลองทดลองดูกันต่อนะครับผม ติดตามกันดูนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ